สวัสดีนะครับทุกท่าน ผม ArjarnSek นะครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับ วันนี้จะมาชวนคุยนะครับ ผ่านมุมมองมูลการนะครับ ในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะ เรื่องของภัยธรรมชาตินะ ภัยพิบัตินะ นี่ผมนั่งดูเนี่ยท้องฟ้ามืดอยู่ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องคำรามนะครับนะก็นึกถึงข่าวสาร ช่วงนี้นะที่ฟังจากหลายช่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมใหญ่ในจีนนะครับ หรือว่า ทะเลโคลนนะถล่มนะครับเหมืองหยกในพม่านะครับเสียชีวิตไปหลายร้อยคนนะเรื่องของน้ำท่วมในญี่ปุ่นนะแล้วก็คงจะมีติดตามมาอีกหลายข่าวนะครับเพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูมรสุมแล้วนะที่ผมบอกว่า คือเราอย่าไปคิดว่าโควิด -19 นะครับมันคือตัวสุดท้ายนะมันคือหงส์ดำตัวสุดท้ายนะหรือว่ามันเป็นอะไรที่จบแล้วนะครับจริงๆแล้วผมยังมองว่า มันมีโอกาสนะที่จะเกิดหงส์ดำตัวต่อไปนะจะเล็กจะใหญ่อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับนะแต่มีโอกาสเกิดแน่นอนนะ หรือจะเป็นแรดสีเทาตัวต่อไปนะครับนะซึ่งไม่รู้มันแหกโค้งมาเมื่อไหร่นะ แต่ผมกล้าบอกได้ว่านะครับนะมันยังไม่จบนะอันนี้กล้าบอกได้ว่ามันยังไม่จบนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า จริงๆสิ่งหนึ่งนะครับนะที่ผมจะเล่าสู่กันฟังก็คือว่าถ้าเรามองนะ เข้าใจนะบางทีเราก็สังเกตดูแล้วกันนะนี่ผมตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ทุกท่านสังเกต บางทีนะเรื่องอะไรที่มันเกิดเนี่ยมันจะเหมือนกับเขาเรียกว่า chain reaction นะเหมือนกับปฏิกิริยาลูกโซ่นะมันเกิดขึ้นตรงนี้ปุ๊บนะดูเหมือนเดี๋ยวมันเกิดเรื่องต่อมาต่อมาต่อมานะ อย่างเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะบางทีเราต้องมองนะมันเกิดจากอะไรเกิดจากการกระทำของมนุษย์หรือเปล่านะ เกิดจากสิ่งที่มนุษย์เนี่ยนะกระทำไปนะด้วย กิเลสตัณหาหรือเปล่านะความโลภโกรธหลงหรือเปล่านะ ถ้าเราจำได้นะครับย้อนไป 1-2 ปีที่แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นสัญญาณเตือนนะซึ่งไม่ค่อยเห็นมาก่อน นั่นก็คือ ภูมิอากาศเนี่ยนะครับมันผิดปกติ เช่นนะครับมันเกิดฝุ่นนะ PM 2.5 นะเกิดบ่อยมากนะแล้วเกิดถี่แล้วกระจายตัวไปทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะ มันไปทั่วโลกนะครับเพราะเราดูจากรายงานนะครับ สถานการณ์นะภูมิอากาศเนี่ยฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานเกินมาตรฐานโอ้โหบางที่เนี่ยเกินเป็น10เท่าทำอะไรไม่ได้นะมันกำลังจะบ่งบอกว่าโลกเราเนี่ยนะมันเสียสมดุลบางอย่างนะมันส่งผลออกมาในทางของมลพิษนะครับมลภาวะนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมถือว่าอันนี้เป็นคำเตือนนะที่ธรรมชาติส่งมาบอกเราล่วงหน้าละ 1-2 ปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไปในปี 61-62 เนี่ยนะเราจะเจอไอ้ PM 2.5 เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ไม่เคยหาย แล้วก็แก้แทบไม่ได้เลยนะครับแก้ได้ยากมากต้องลงทุนกันนะแต่พอมาเจอ ข้ามมาปีนี้โควิด -19 นะไม่รู้มาจากไหนนะก็เป็นเขาเรียกว่าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ไม่อาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศก็ได้นะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบาปกรรมมนุษย์นะที่ทำมานะกรรมมนุษย์ที่มีการกินใช้บริโภคเกิน พอดีนะมันไม่อยู่บนความพอดีอ่ะนะที่ผมบอก เพราะว่าระบบเศรษฐกิจการเงินในหลายทศวรรษที่ผ่านมาเอาเป็นว่าผมพูดถึงหลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเนี่ยนะตั้งแต่มียุคเบบี้บูมแล้วพัฒนาเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมขึ้นมาเนี่ยนะจากผู้คนแค่ประมาณ 2,000 กว่าล้านคนจนทุกวันนี้จะประมาณ 7,000 ล้านคนเนี่ย มันการกินใช้บริโภคของมนุษย์นะครับที่อยู่ภายใต้ความโลภโกรธหลงอ่ะนะในการลงทุนในการบริโภคกินกันขยะเกลื่อน สร้างมลภาวะมากมาย มันมีคำเตือนจาก2ปีที่แล้ว PM 2.5 ไปทั่วโลก แล้วก็มาโควิด -19 นะครับการระบาดของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ตอนนี้ยังไม่จบนะครับนะอาจจะมีซาลงบางที่บางที่เท่าเดิมนะคงตัวบางที่แย่ไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะครับนะผมบอกว่าช่วงนี้นะข่าวภัยพิบัติมันหนาหูขึ้นนะ มันอาจจะเป็นคำเตือนนะมันยังไม่จบนะครับหงส์ดำหรือแรดสีเทาเนี่ย ที่ยังคงมีต่อมาและจะมีต่อไปนะครับในตลอดปี 63 ถึง 65 นะไม่ได้แปลว่าหลังพอถึง 65 แล้วจะจบนะเพียงแต่ว่าผมมองในช่วงนี้ก่อนระหว่างปี 63 ถึง 65 ที่มันมีมาลุมมาตุ้มเนี่ยของไอตัววิกฤตเศรษฐกิจโลกถดถอยอ่ะแล้วมีโอกาสที่จะถลำลงไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจโลกตกต่ำครั้งใหญ่สุดนะครับที่ผมเรียกว่า Global Great Depression ที่เรียกตัวย่อนะครับว่า GGD อ่ะเวลาผมเขียนใน ไอ้หน้าปกนะครับคลิปเนี่ยผมก็ขี้เกียจเขียนยาวนะก็เรียกว่า GGD แล้วกันย่อมาจาก Global Great Depression เศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเตือนกันนี้คือว่าไม่ควรประมาทนะ ไม่ควรประมาทนะเราควรจะมองนะเผื่อเหลือเผื่อขาด คือบางท่านเนี่ยนะครับจะมองว่าโอ้โหมันไปมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเลวร้ายไปหมดอย่างที่บอกนะผมเป็นคนมองอะไรที่ไม่ประมาทนะ การที่มองไม่ประมาทเนี่ยผมมองว่าดีนะที่ผมเตือนทุกท่านเพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยท่านไม่เตรียมตัวเนี่ย มันก็ไม่ทันแล้วนะ คำว่าไม่ทันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสายนะมันไม่ใช่ว่ามันคำว่าไม่ทันคือมันเอามาใช้แล้วมันไม่ทันการไงนะเรียกว่าถึงเวลาจะกินกล้วยจะกินมะละกอมันเพิ่งปลูกอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่ทันการนะก็ต้องรอไปก็เรียกว่าประสิทธิผลประสิทธิภาพอ่ะนะ มันก็จะลดน้อยถอยลงไปแต่เกิดเราเตรียมทันการทันเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหม และอย่างนึงก็คือสิ่งที่ผมเตือนให้เตรียมเนี่ยก็ไม่ได้ท่านไปเตรียมอะไรที่มันหนักหนาสาหัสนะเตรียมสภาวะเงินฝืดเงินเฟ้อเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดมันก็คือการเตรียมตัวไม่ประมาทนั่นเอง คำถามคือถ้าเกิดถึงกลางปี 65 ไม่เกิด ท่านจะมีอะไรเดือดร้อนไหมก็ไม่เดือดร้อนอยู่ดีเพราะท่านมีการเตรียม ตัวเองพึ่งพาตัวเองได้เตรียมเงินสด เตรียมทองคำเตรียมที่ดินเพาะปลูกหรือเตรียมพันธบัตรรัฐบาลหรือบางคนไปเตรียมคริปโตเคอเรนซีสกุลเงินดิจิตอลอะไรก็แล้วแต่ ก็คือเตรียมเพื่อให้ตนเองไม่ประมาททั้งสิ้นนะแล้วก็ไม่ได้บอกทุกท่านนะนั่งรอ <laughs> เพราะว่ามันจะเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดแล้วไม่ต้องทำอะไรนั่งรอเฉยๆไม่ใช่ก็บอกทุกท่านต้องพัฒนานะครับธุรกิจการงานอาชีพตัวเองนะต้องผสานนะครับเรื่องของปัจจัย4เนี่ยความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์เข้ากับเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็น 5G 6G IoT Internet of Things AI นะครับ Artificial Intelligence หรือว่าในเรื่องของ robot หุ่นยนต์อย่างเงี้ยนะก็บอกว่าถ้าเราเตรียมตัวอย่างนี้ไม่ประมาทเนี่ย ผ่านไปถึงกลางปี 65 สิ้นปี 65 ไม่เกิด Global Great Depression ไม่เกิดสภาวะ GGD เราจะเดือดร้อนไหมก็ไม่เดือดร้อนเพราะเราเตรียมตัวในทางที่ถูกต้อง ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท นะแต่ว่าผมเตือนเรื่องหน้านะ 2-3 ปีใช่ไหมถ้าไม่เกิดเนี่ย บางคนบอกเฮ้ยไม่เกิดนี่แบบอ้าวไม่เกิดก็ไม่เป็นไรนี่นะคุณถึงเวลา 2-3 ปีไม่เกิดคุณมีเงินสดคุณมีทองคำคุณมีที่ดินเพาะปลูกนะคุณมี อะไรอ่ะนะเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยมันก็โอเคไงสุดท้ายคุณก็พึ่งพาตนเองได้อยู่ดีคุณก็ไปต่อได้ถ้าไปถึงกลางปี 65 สิ้นปี 65 ไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกครั้งใหญ่คุณก็ไปต่อสิใช่ไหมก็ยังทำให้ชีวิตพัฒนาให้ยั่งยืนไปต่อได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น การที่จะเตรียมเผื่อไว้ว่ามันอาจจะเกิดภัยพิบัติหรือเปล่านะอาจจะมีน้ำท่วมใหญ่น้ำท่วมภาคกลางน้ำท่วมอะไรตึก4ชั้นเนี่ยนะเราเตรียมตัวไว้มันก็ไม่เสียหายนี่คุณยังมีที่ดินเพาะปลูกไว้ถูกไหมไม่เกิดคุณก็ใช้ชีวิตต่อไปคุณก็อยู่ในกรุงเทพอยู่ในภาคกลางต่อไปก็ไม่มีอะไรเสียหายก็ยังทำธุรกิจการงานต่อไปใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมจึงบอกว่าการที่มาเตือนนะถึงเรื่องภัยธรรมชาติภัยพิบัติเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหทำให้ตกอกตกใจ เราไม่ต้องการทำให้ตกอกตกใจเราไม่ต้องการให้เป็นกระต่ายตื่นตูมนะแต่เราต้องการให้ไม่ประมาทนะแปลว่าเราไปเตรียมตัวไว้นะถ้ามันไม่เกิดก็ไม่เป็นไรนี่นะไม่เกิดคุณจะมีทรัพย์สินที่กระจายความเสี่ยงไว้แล้วนะถึงเวลาไม่เกิดคุณก็ไปต่อสินะไปต่อในทางพัฒนาให้มันเจริญยั่งยืนขึ้นใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงใช้ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการก็ไปต่อได้ถูกไหมฮะ ไม่เห็นจะต้องไปเดือดร้อนอะไรนะแต่บางคนบอกว่าไม่อยากฟังไม่อยากจะฟังเรื่องร้ายๆในทางตรงกันข้ามสิถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวไว้แล้วมันเกิดเอาละคราวนี้งานเข้าของจริงแปลว่าอะไรครับ เหมือนกันเราบอกว่าเฮ้ย เราถือร่มไปเนี่ยฝนตก เรากาง เฮ้ยแต่เราคิดว่าเฮ้ยฝนไม่ตกเราไม่ถือร่มไปเฮ้ยมันดันตกเอางานเข้าอย่างเงี้ยเปียกเละเทะเลย เข้าใจหลักการนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดสอนเนี่ยแน่นอนเราอาจจะถูกติติงบางทีถูกต่อว่าเหมือนกันนะไม่พูดให้คนกลัวไปพูดไอ้เรื่องร้ายวิตกกังวลมากเกินไปแต่ผมบอกว่าในทางพุทธศาสนาการเตือนคนนะครับนะให้ระมัดระวังไม่ประมาทเช่นเตือนว่ามนุษย์เนี่ยนะ มันตายได้นะเรียกว่ามรณานุสติเนี่ยนะบางคนบอกโอ้ยอย่าไปพูดเรื่องความตายสิมันน่ากลัวมันทำไมไม่พูดเรื่องดีๆในพุทธศาสนาเน้นเตือนนะครับเรื่องความไม่ประมาทใช้ความตายมรณานุสติเตือนนะเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยไม่ประมาทนั่นเองนะจะได้ไปเตรียมตัวถึงเวลาไม่ได้บอกว่าเตือนให้ตายแล้วมันจะต้องตายนะมันอาจจะไม่ตายก็ได้บางคนอายุยืน 80 90 แต่คนที่ไม่ประมาทนะอายุ 80 90 อ่ะเขาก็ พบความสุขนะที่แท้จริงนะมีชีวิตที่ยั่งยืนเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่มาเล่าสู่กันฟังใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ